ครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมอยู่ใน Chevrolet Colorado นะครับกับจากภารกิจ ซี เอส อาร์ กับทาง Chevrolet Sales ประเทศไทยนะครับ ก็ไปมอบลูกฟุตบอล One World Football นะครับ กับโปรเจกต์ตอนนี้เป็น Play for Dream แล้วเล่นเพื่อฝันนะครับสำหรับเด็กๆไปที่โรงเรียนตชดสุนทรเวชนะครับที่กาญจนบุรีติดชายแดนทางฝั่งพม่าทางโน้นเลยนะครับ ก็ โดยรวมๆแล้วนะครับ วันนี้นะครับที่อยู่ไม่ใช่วันนี้ด้วยครับสองวันแล้วนะครับที่อยู่กับตัว Chevrolet Colorado ตัวใหม่ตัวนี้ตัว Minor Change แล้วนะครับ หลังจากที่เราเคยไปขับแล้วคราวนี้ก็มา มาพูดยังไง preview กันอีกรอบหนึ่งนิดนึงนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เครื่องยนต์นะครับ ปรับมาใหม่เป็น สองพันห้าร้อย ซีซีนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้า แล้วก็มีแรงบิดถึง สี่ร้อยสี่สิบ นิวตันเมตรนะครับ โดยรวมๆแล้วในรอบนี้ถือว่าเป็นรอบที่ สอง ที่ผมมีโอกาสขับตัว Chevrolet Colorado แล้วนะครับ ก็ยังทำหน้าที่ของมันได้อย่างดีนะครับ การตอบสนองของเครื่องยนต์กับเกียร์อัตโนมัติแบบ หก สปีด ที่มีโหมดบวกลบเข้ามาให้ด้วยนะครับ ก็ทำได้ เพียงแต่ว่า feeling อื่น ๆ ที่มันเพิ่มเข้ามาเนี่ยนะครับ ที่เริ่มจับมาอย่างเรื่องของแป้นเบรกที่ลองขับกันมันตั้งแต่เมื่อวานด้วยวันนี้ด้วยที่ขับกับเพื่อนร่วมทางเนี่ยอยู่บนรถผมอีกสองท่านเนี่ยนะครับ อย่างที่อยู่ข้างๆในใส่หมวกเนี่ยคุณโต้งจาก Auto Vision นะข้างหลังน้องเชษนะครับจาก จี ที อาร์ นะครับ ก็ โต้งกับผมพูดเหมือนกันว่าแป้นเบรกมันสูง แล้วก็เหยียบเบรกค่อนข้างจะลึก คือถ้าเทียบกับ อื่นๆเนี่ยมันจะไม่เหมือนกัน
ครับ
นะครับ แต่ว่าพอมาขับคันนี้เราต้องปรับกันนิดนึงเบรกแป้นเบรกจะสูง แล้วก็เวลาจะเหยียบเบรกเนี่ยให้มันให้มันอยู่ในตามที่เราต้องการเนี่ย feeling ไม่ใช่ feeling เลยความรู้สึกเลยคือต้องเหยียบลึกเหยียบลึกเข้าไปหน่อยนะครับ แต่ว่า
แรงเยอะหน่อย
เบรกไม่มีปัญหานะ เพียงแต่ว่าอารมณ์อารมณ์การขับคืออยากให้เบรกเนี่ยแป้นเบรกเนี่ยมันเตี้ยลงไปข้างใน แล้วก็เหยียบ ไม่ต้องสุดมาก ไม่ต้องลึกมากนะครับ อื่นๆไม่มีอะไรเลยไม่ว่าจะเป็นทางทางที่เราเข้าป่ากันไม่ถึงไม่เชิงเข้าป่าครับ ทางที่เข้าไปโรงเรียนตชดเนี่ยนะครับ ทางค่อนข้างชันแล้วก็ อ่าเป็นทางลูกรังลูกรังด้วยอะไรด้วยนะครับกึ่งกึ่งออฟโรดเลยนะครับ ทางชันสูงเนี่ยก็ไม่มีปัญหาจริงๆเนี่ยก็ ขับไปได้เรื่อยๆ เติมคันเร่งอย่างเดียวเลย แล้วก็ช่วงที่จะ ผ่านอุปสรรคต่างๆ ที่เป็นทั้ง ร่องลึกหน่อยอะไรหน่อยเนี่ยก็ให้รถเนี่ยมัน idle กันไปนะครับ เดินรอบเดินเบาไปค่อยๆเติมคันเร่งไป ก็ผ่านกันได้อย่างไม่ยากนะครับ ช่วงล่างนะครับ ผมถือว่าซับแรงได้ค่อนข้างจะดี การกระเทือนที่น่องแล้วก็ช่องท้องเนี่ยน้อยมากนะครับ ลองเอา จับขาเนี่ยวางที่น่องเนี่ย แล้วดูว่าน่องมันสั่นไหมแล้วก็ช่องท้องมันสั่นไหมถ้ามันสั่นน้อยเนี่ยก็ถือว่าการซับแรงการออกแบบของของรถช่วงล่างเนี่ยถือว่าใช้ได้ทีเดียวนะครับพละกำลังอย่างที่ผมบอกมาเหลือๆอยู่แล้วนะครับ และขับกันคาราวาเนี่ยบางช่วงนี้ก็ต้องใช้ความเร็วกันค่อนข้างจะเยอะนะครับ ก็อย่างอื่นไม่มีอะไรนะ เพราะว่าระบบ Entertainment เขาก็มีมาให้นะครับ ต่อกับ MyLink นะครับ เป็นระบบปฏิบัติการ MyLink สามารถเอ่อ CarPlay ของทาง เอ่อ Apple CarPlay นะครับ แล้วก็ Google Google เขาก็รองรับด้วยนะครับ Google ผมจำไม่ได้แล้วเรียกว่าอะไรนะ
Android Auto ครับ
Android Auto นะครับอ่านะครับ Android Auto กับ Apple CarPlay เนี่ยก็สามารถรองรับทั้งทั้ง สอง อันได้ แต่ว่าเมืองไทยก็ยังไม่ support อยู่ดีนะครับ ก็รอมาอีกสักพักหนึ่งผมว่าน่าจะปีหน้าแล้วล่ะครับป่านนี้นะครับ อื่นๆไม่มีอะไรนะ แอร์เย็นดีนะครับ แต่ว่าช่องแอร์ผมว่าบางทีเนี่ย มันปรับแล้วเวลาขับรถเนี่ยนะมันปรับเข้าหาตัวมันจะโดนมือแล้วมันจะเย็นอ่าอันนี้ก็ไปแล้วก็ เอ่อเบาะที่นั่งผมว่ายังนั่งแล้วมันยังไม่รู้มันที่สรีระผมหรือเปล่านะ แต่ว่ามันนั่งแล้วมันยังไม่สบายเท่าที่ควร แล้วก็ตัวพวงมาลัยเนี่ยนะครับในตัวคันนี้เนี่ยมันปรับได้แค่สูงสูงต่ำดึงเข้าดึงออกไม่ได้ แล้วก็ถ้าปรับต่ำสุดไปเนี่ยบางทีมันจะไปบังหน้าปัดจอแสดงผล แล้วก็อย่างเดิมที่เราเคยคุยกันนะครับ ไอตัวโหมดที่แสดงหน้าปัดเนี่ยนะครับตรงแดชบอร์ดเนี่ยตัวอักษรมันเล็กไปหน่อยนะครับเวลาถ้าเกิดสมมติเรานั่งเตี้ยไปเนี่ยตัวเราจะไม่เห็นว่าตอนนี้เราอยู่จังหวะเกียร์ไหนเกียร์สามเกียร์สี่เกียร์ห้าอย่างเงี้ยมันจะมีขึ้นที่หน้าจอเนี่ยเราจะมองไม่เห็นต้องแบบปรับเบาะสูงมานะครับทัศนวิสัยโอเคนะอย่างอื่นไม่มีอะไรนะครับ คุณต้องขับแล้วเป็นยังไงบ้าง
ขับแล้วดีช่วงล่างชอบช่วงล่างครับ
ชอบช่วงล่าง
เครื่องยนต์ตอบสนองดีฮะ
อ่านะหก speed มา
อันนี้ต้องยอมรับต้องยอมรับเขา
แล้วก็เกียร์ขับไปขับมาผมว่ามัน smooth ขึ้นนะ
smooth ขึ้น smooth ขึ้น
ช่วงแรกๆเราอาจที่มันตึงตังเนี่ยอาจจะเป็นระบบการ learning เรียนรู้ผู้ขับขี่นะครับหลังๆหลังจากนั้นแล้วเราก็ไม่ไม่เจอ
ใช่ ใช่
ไม่เจออาการนั้นแล้วนะครับ
แรงบิดเยอะเนี่ยดีฮะตรงที่ว่าออกตัวนี่เวลากดออกตัว
ออกตัวมา smooth เลย
ใช่
นะ แล้วก็ไปแรงปีนป่ายอะไรมาก็ใช้ได้นะครับ
แหละ เขามีตัวนี้มาให้ด้วยนะนี่ฮะคอนโซล
อ่าคอนโซลมาแนวใหม่เปลี่ยนใหม่
เปลี่ยนความรู้สึก ใช่เปลี่ยนความรู้สึกจากพลาสติกตอนนี้มาเป็นหนังเป็นนุ่มๆขึ้น
อ่า อ่าหุ้มหนังเป็นหนังสังเคราะห์คล้ายๆหนังสังเคราะห์อย่างนั้น
เย็บใหม่เดินได้ใหม่
นะครับ อ่าเดินด้ายใหม่อะไรเป็นลายใหม่นะครับภายในสวยทีเดียว เดี๋ยวผมไม่แน่ใจว่าจะมีโอกาสได้ถ่ายตัวเอ่อโคโลราโดที่ตัวเป็นชุดแต่งพิเศษ Special Edition มาหรือเปล่านะครับ เอ่อชุดแต่งเขามียังไงบ้างนะครับ คุณเชษฐ์ครับ น้องเชษฐ์
ก็มีสิ่งที่เห็นชัดเจนก็คือ sport bar เหล็ก
มี sport bar เหล็กนะ
อ่า มี sport bar เหล็ก กระจังหน้าดำเงานะฮะ สติกเกอร์ฝาท้าย
อ่า
แล้วก็ที่วางในรถก็จะมีที่วางแก้ว
อ่าที่วางแก้วนี้เคยถ่ายกันแล้ว
อ่าฮะ แล้วก็กันชนท้ายสีดำ
อ่า
อ่าฝาปิดท้ายด้วยครับ
ชุดแต่งเขาจะเป็นแบบ Black Edition
ใช่ครับ
นะครับ ราคาก็เริ่มต้นตั้งแต่ชุดเขาจะมีชุดนะ
หนึ่งหมื่น อ่าฮะ
ก็เป็นแพ็ค A แพ็ค B แพ็ค C อะไรอย่างเงี้ย ตั้งแต่ หนึ่งหมื่น ไปจนถึง เจ็ดหมื่น เลยใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
แล้วก็จะมีอยู่ในตัว Trailblazer ด้วย
อ่า Trailblazer มีมีมีชุดแต่งด้วย
นะครับ อันนี้ถ้าเกิดใครไปงาน Motor Expo ที่ผ่านมาเนี่ยก็จะเห็นชุดแต่งชุดนี้นะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดผมไปถึงจุดพักรถจุดต่อไปเนี่ย แล้วแสงมันยังไม่หมดแล้วพอถ่ายได้เนี่ยเดี๋ยวผมจะถ่ายและ preview กันให้ดูอีกอันหนึ่งว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ วันนี้ไงก็ต้องขอบคุณผู้ร่วมทริปกับผมด้วยนะครับ ทั้งคุณต้องแล้วก็น้องเชษฐ์นะครับ มีโอกาสหน้าคงจะได้เจอกันใหม่อีกสามคนนะครับ วันนี้ขอบคุณครับ